โอเคทุกคนเนี่ย แล้วให้มันขี่กันมันจะได้ชับหน่อย สวยเงียดอ่ะ
Sorry ass D J.
โย่ what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนว่าวหมุนติ้ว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 ฉายาใหม่ใช่ไหมทุกคนอ้าว บังเอียดมันแบบฉายาแปลกๆเพล เอฟ ซี เออ วันนี้บังเอียดเอาถุงดำมาทำไม ถุงเก็บยา เอฟ ซี ไม่ใช่ทุย แล้วก็เทปเอามาทำไม คัตเตอร์เอามาทำไมเดี๋ยววันนี้ได้รู้แน่นอนฉะนั้นก่อนที่จะไปรู้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจบังเอียดด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดกระติ้งกระติ้ง เจ้าโอเคทุกคนมาพร้อมแล้ววันนี้บังเอียดจะมาบอกน้องๆว่าบังเอียดจะทำว่าว ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวพอบอกเดี๋ยวคนที่ไม่ได้รู้หรอ ให้คนที่เลรู้คนเดียวพอ คนที่ไม่ได้ตั้งแล้วไม่จบนี่น้องไม่รู้แน่ว่าบังเอียดทำอะไรห้าว ก่อนอื่นนะครับเราต้องซื้อ กดไลค์แล้วมาชมเลย ก่อนอื่นเราต้องซื้อ ถุงมาสองลูกบังเอียดจะใช้ถุงดำสองลูก และลูกนึงเนี่ยต้องขึ้นบังหมัดไปก่อนเพราะบังหมัดไว้ใส่ขยะ แล้วก็บังเอียดผ่าแล้วนี่ เอาไว้หมัด แล้วบังเอียดก็กลับมาแล้ว นี่คือบังเอียดผ่าได้แล้วนะ ได้แล้วหนึ่งลูก ทุกคนนี่ โอเคได้หนึ่งลูกก็จะประมาณนี้ ใหญ่เติบขึ้นได้ แล้วบังเอียดจะต้องผ่าอีกหนึ่งลูกรอแป๊บทุกคน เนี่ยตั้งไว้ก่อนบังเอียดจะผ่าลูกนี้ก่อน แลไปเลยนะเงียบในไอ้นะก่อนอื่นเราต้องตัดที่ท้ายตรงนี้ก่อน มันเงียบจะทำว่าวยักษ์นะครับทุกคน ยักษ์หัดเลย ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กเย้วเย้ว แล้วก็อย่าลืมนะทุกคนเพลงใหม่ของมึงเงียบจะออก ในไม่ช้านี้นะครับเดี๋ยวมึงเงียบติดต่อไอ้โน้ก่อนสปอนเซอร์ก่อน เพราะว่าสปอนเซอร์ มันจะมีเยอะที่เซเว่นทุย เขาไม่โปรโมทให้มึงเงียบ
กี่เรื่องอย่าง
สวยนี่เราตัด ตัดแต่แคปมันออกก่อนแล้วทุกคนนะตั้งไว้
Sabalah
แล้วก็ทีนี้ เราก็ ปลิ้นนะครับไม่ต้องจ่าย สวย แล้วก็นี่ทุกคน เราหาขอบมันอ่าหาขอบที่เสมอ ถ้าตรงไหนไม่เสมอเราไม่ต้องเอา แล้วเราก็รูดทุกคน รูด นี่มันเป็นสูตรนะทุกคน สูตรยาดม โอเคทุกคนเนี่ย มันไงจะรูดตรงนี้ไป ทำคนเดียวก็ได้นะทุกคนเพราะถ้าทำสองคนนะมันขั้นเท่ นี่คนเท่มันแคบก็จะไหมน้องๆ อ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยว บังเอียดก็จะไป หา เอฟ ซี ทุกจังหวัดเลย ไปทำอะไรไม่รู้ ไปล่องไปล่องทุกคน นี่ นี่ทุกคน อ่าพอเราตัดฝั่งนี้เสร็จเรายังไม่ตัดฝั่งนี้นะ ยังไม่ตัดตรงฝั่งนะขาดนะ ขาดพ้นนะ นี่ทีนี้เราก็ได้มาแบบนี้ทุกคนนะ นี่ ปึ๊บแล้วเราก็พือ เข้าใจไหมคำว่าพือไม่เข้าใจลาว ลาอะไรยากนี่กับคนที่ไม่เข้าใจคำว่าพือ โอเคนะทุกคนเราพือให้มันเบลอให้มันให้มันในนู้นก่อนนะทุกคนเราพือให้มันเบลอนะ โอเค โอเคทีนี้เราก็เอาสองอันมาประกอบกัน โอเค นี่ทุกคน สองอันมาประกอบกันมานี้นะ อ่า ทีนี้เราก็จะได้ โอ้ย
ดูลา
โดนลาวเดียวเดียวโดนลาวพังเช้าลาวเดียว
ผางยุงลาพี่
หางโยงลาว
ผางยุง
ลืมเดียว ลืมจักรตุลาวเดียวมันว่า
ภาษาอะไรไม่รู้เรียกว่าผางยุง ผางยุงเพื่อด้วยข้างหลัง
นี่ทุกคน
ผางยุง
เรามาทำให้มันเบอกันนะ นี่ให้มันเบอกัน แต่ถ้าเราทำมันนู้มันน่าจะดีกว่า ใช่ไหม เออใช่มึงเนี่ยเออ แล้วก็ให้มันขี่กันเลยนะอ่า เราให้มันขี่กันนะ อ่ามันจับหวาเลยพี่เออ มันจับหวามันจับหวาถ้าเราขี่กันนะ มันเลยมึงเงียดเออพันนี้ดีกว่ามึงเงียด ไหนๆมันก็เท่ากันอยู่แล้วเนาะ ใช่ใช่มึงเงียดต้องให้มันจับกัน โอเคทุกคนเนี่ย แล้วให้มันขี่กันมันจะได้ชับหน่อย สวยเงียดอ่ะ นี่คน น่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วนะ โอเคเป็นไงบ้าง ใช้ได้ถามว่าผ่านไหม ผ่าน แต่ว่ายังดูไม่เท่าทีนะเดี๋ยวขอวัดก่อนนะทุกคน วัดให้มันเท่ากันนะ วัดพระนู้นกับพระนี้นะ
Zero. Zero.
เราไม่ทันแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวนะ นี่ขอวัดพระนี้ก่อน โอเค วัดพระนี้อ๋อก็ประมาณนี้ ประมาณนี้เมตรกว่าๆทุกคน แล้วมันก็จะมาวัดพระนี้ อ่า ตรงนี้ ทีนี้เราก็ขีดไว้นะ พอเราวัดแล้วเราก็ขีดไว้อ่าทีนี้เราก็จะได้จำได้ ว่ากระดาษมันเท่าไหนนะ แล้วเราก็หุบมานะ หุบมาให้เท่านะ อ่าเห็นไหมทุกคนอ่า ทีนี้พอมันเท่า คือแหล่งอาหารแหล่งง่ายๆว่ามันระเบิดกันแล้ว พอระเบิดแล้วเราเอาปลาแท็บ เอาเทปมาติดแต่แค่นี้ ของเราของบังเอียดจะไม่ใช้กาวนะทุกคน เพราะว่า บังเอียดเหลอมากสวย อ้าวเกี่ยวอะไรกันเรา นี่ครับพลิกหายท้องก่อนทุกคนนี่ มันก็อาจจะได้ฟังเพลงไปด้วยนะ เสียงนกเขา วันนี้พี่เห็บก็ไม่ทำการทุกคน นี่ก่อน เราติดไว้ตรงนี้นะ ยืดเข้าไปหนึ่งยืด แล้วเราก็ลากมานี่
Aku tengok ya.
เราก็เทปเลย สุดจัดเลยบางอย่างนะ รับเลยประมาณนี้ แต่ทำคนเดียวมันอาจจะยุ่งยากหน่อยนะทุกคน เพราะว่ามันอาจจะ
Lah.
เราต้องเล็งให้ดีนะทุกคน ถ้าเราเล็งไม่ดีเราอาจจะพลาด ถ้าเราพลาดเราอาจจะเล็งไม่ดี สวย นี่ทุกคน แต่ระดับบังเอียดไม่มีพลาดอยู่แล้ว เพราะบังเอียดเรามากสวย ใช่แล้ว แล้วเราก็หุบไว้สวย โอเคทุกคนนี่ พอเราติดได้พันนี้แล้วนะเราอย่าลืมปิดที่ปลายหัวมันด้วยนะ เนี่ย เราหุบไว้พันนี้นะทุกคนนี่ และทีนี้เราก็พลิก พลิกนะพลิกฝั่งนะเราไปติดฝั่งนู้นลาวเลย ทุกคนดูนะ พลิกฝั่งเลยเราไปติดฝั่งนู้นลาว มันจะได้ชัดๆนะทุกคน นี่คน เรามาติดฝั่งนี้กันลาว โอเคแป๊บนึงนะ นี่หาเหลี่ยมก่อน หาเหลี่ยมให้มันเบอร์ก่อนนะ ยากเหมือนกันแหละ
โย
มันก็จะใช้เวลานิดหน่อยนะทุกคน ใช้เวลาไม่มากในการติดตรงนี้ โอเค
นี่
แต่มันชับมากเลย
โอ้ตะลุยนี่
นะ
ได้ได้ได้โอเค นี่จ่ายได้ปี
เอาบังเอียด ทุกคนตรงนี้มันติดอยู่แป๊บนึง โอเค ทำตามได้นะทุกคนทำมาเล่น ที่บ้านนะไม่ต้องซื้อ อันนี้เป็นว่าวยักษ์ที่ไว้เล่น หลายคนนะครับอย่าเล่นคนเดียวนะ ลอยนะ เอฟ ซี
เฮ้ย
เล่นในสวน
โหลด
นี่ทุกคนนี่ นี่ทุกคนโอ้โหบังเอียดสุดยอดอยู่แล้วทุกคน แน่นอนอยู่แล้วสวย
สวย
นี่ทุกคนโอ้ให้ตายเลยพระเจ้า มันช่างสวยงามในขนาดนี้ อือแล้วมันก็จะชับแน่นอนนะ ในความคิดของบังเอียดคนเดียวนะ ของคนอื่นบังเอียดไม่รู้มันแก้ไหนทำนั้นนั้น โอเค แล้วเราต้องพับเข้าในไว้สวย นี่ นี่ทุกคน เห็นไหม มันน่าจะชับอยู่เลย ใช่ไหมสาว่านะ แล้วเราก็ต้องติดตรงนี้ด้วย เผื่อไว้ก่อนทุกคน กันราดกันราด โอเค นี่ทุกคนแล้วเราก็ติด ติดตรงนี้ไป นี่ เพราะว่ามันเป็นรอยต่อไงทุกคน เราต้องติดกันราดไว้ก่อนแล้วเรามาติดฝั่งนี้ด้วย โอเคนะ ครับ ยืดก็ไม่ โอเค ติดคือเราเก็บ เก็บอย่าให้ลมเข้าไปข้างด้านในนี้นะทุกคน นี่นะทุกคน นี่ทุกคน เข้าไปเลยสวย สวยมั้งเนี่ยสวย โอเคตอนนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ ที่เราจะใช้ทำนะครับแล้วก็เราก็รู้แล้วว่ามันจะขนาดนี้พอดี ทีนี้ น้องๆก็จะรู้ได้ว่าว่าวตัวนี้ เท่าบังเอียดเลยทุกคนใหญ่มาก แล้วมันก็จะใช้ไม้ไผ่ ที่น้องๆไม่คาดคิด เพราะมันเป็นไม้ไผ่ที่แข็ง อ๋อเห็นไหมทุกคน เราโค้งนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็เข้าโค้งนิดหน่อย ประมาณนี้ทุกคนนี่ โอ้โหมันดีดนะทุกคน แต่บังเอียดขอลงไปเอากระโดกมันก่อนนะทุกคนกระโดกมันแป๊บนึงนะทุกคนรอแป๊บเดียวไม่เกินสามปี กระโดก
อย่าดู
กระโดกกระโดก อ่านี่คือกระดกของมัน
เดี๋ยวเราเรียก
มันเป็นอะไรที่แข็งมากๆอ่าทุกคนกระดกของมัน แต่มันก็อาจจะสั้นนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะมันเห็นเรามากสวย ทีนี้ เราก็ทาบมาเลย ทาบมา อ่าเห็นไหมทุกคน กระดกมันสั้นไปนิดนึง แต่ถ้าเราหารยาวกว่า
กระดูก
มันจะดีกว่าไหม เรียบร้อย อันนี้ทุกคนเราไม่หรูหราอะไรมาก เราคือทำให้พอได้เล่นให้น้องๆดูนะ มึงว่าน
กับผม
ขอความช่วยเหลือ
วัวมา
คุมพระนุตี
นะ
คุมพระนุตี อะไรคุมพระอะไร อ่าคุมไม้ให้แข็งนะ
ไป
สมมติว่านี่โค้งมันนี้หลอกพอดีเลยมึงว่านนะ โอ้รวยแล้วมึงว่านเออ อ่ะเดี๋ยวมึงว่านเอาไว้ก่อนอันนี้ เราติดโดกก่อน เอางวนออกไปอย่าขั้นไป ไปไปไป
หมดตัว
เรียกเพื่อนเสร็จแล้วบอกว่าอย่าขั้นช่วยมัน นี่นะทุกคนเราติดไว้ก่อนนะ
โหลตึงเร่งเนาะ
ติดกระดกไว้ก่อน
ตึงเร่งไม่ดี
นี่ทุกคน เราต้องติดกระดกไว้กับถุงนี้ก่อน อ่าใช่ทุกคน อืม เงี้ยเราไหมไหม
ได้เลย
เงี้ยไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ไหมนะ ถ้ามันไม่อยู่มันก็ไปนะทุกคน ไม่ยาก แต่ถ้ามันอยู่มันก็ไม่ไป สวย บอกเลยว่าบังเอียดทำนี่รู้เรื่องแน่นอน ไม่เรื่องเลยไง
ลมใจอ่ะ
ที่ลมทราย หลุดไหมวะว่าเขาเทปนี้วะ หลุดน้องเห็นว่านะ ทำอะไรไม่เข้าเรื่องเลยน้องเห็นนะ
เออผมว่าไม่จะอยู่สักติด
ไม่พลื้อว่างๆถ้าไม่อยู่เราก็ให้มันไปไปเลย
อย่างยั่ว
ทุกคนยังไม่ขออนุญาต อ่า เราต้องมัดไอ้นุรกิจดีกว่าไอ้เตียว มา เราต้องมัดสกิจไม่นั้นไม่ได้นะ ทุกคน เราต้องมัดได้เดี๋ยวมึงจะคอ หาเหลี่ยมก่อนทุกคน หาเหลี่ยมโอเคเหลี่ยมนี้น่าจะสวย อ่าเดี๋ยวเราเอาเชือกมัดตรงนี้นะทุกคน หาเชือกมามัดตรงนี้ ทีนี้พอเรามัดตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวเราก็โค้งแล้วก็รวบได้เลย สวย หาเชือกหาเชือก มัดให้มันสักหน่อยไม่ได้เดี๋ยวเกรงใจมันหลาย สวย ทุกคนตอนนี้มันเงี้ยก็มาแล้ว หาเชือกมัดให้มันเดี๋ยวมันไม่อยู่กับเรา นี่ทุกคน มัดพาไปขึ้นนิดนึงเลย โอเค
เดี๋ยวพอเราเครื่องให้เลย
เอาไม่ได้นะ
ลมตบตีพลิกเลย
ไม่มึงอย่าเคยทำเนี้ตัวเท่านี้ แต่น้องจำได้
ติดเป็นเล่นสนามโกฮักอะ
ใช่เลยฮักพกเลยตอนนั้น
ผมก็ยังอ่ะนะ
ฮักพกจับพง
ผมไม่ได้นอนหรอก น้องก็เคยเก๋นะมองนั้นนะ นกที่สั้นเองเลย
นะหนักที่ด้านนี้
เคยทำไมนะ ทำเองมาวะ สุด เออ
อือ
ละเอียด
ครับผม
นี่
ทำมาบนนั้นได้ก่อนเดี๋ยวมึงเก็บไปไลฟ์สดเดี๋ยวมึงเก็บตาคลิปเสร็จ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มัดแล้ว อ่าบางวานมาช่วยเรานั้น เอาไปกุมบางวานไปกุม กุมฟังงั้นแล้วบางวานเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงบางวานแป๊บนึงเนี่ย อันนี้ท้ายมันก่อน ปิดท้ายก่อน หลุดไหมบางวานวะไม่หลุดนะ ถ้าเทปนี้ติดไหมว่ากับถุงดำนี้ติดไหม
อยู่ไอ้
ฮะ
อีก
ถ้ามันไม่ติดมันก็หลุดนะ
ลุก
เออแรงที่แหละ อืม โอเคทุกคนแล้วก็เอาบางวันจับตรงนั้น จับไว้แล้วก็พาลงไป อ๋อแล้วมันลงมาใส่เราเมื่อวาน เนาะ
เอา
ไปไหมเมื่อวาน มาไหม
อ่า
ได้ไหมเมื่อวาน
สวย
สวยไหม
โอเค
เอาเมื่อวานหุบเลยนี่เอา
อีกตัว
ฝั่งนั้นน่ะเอาวันเอาเอาวันนั้นหุบไว้ ผ่านแมงวันได้ไหม เอออ่ามันไปแมงวันเออ
สวย
เดี๋ยวเรามัดหัวก่อน
อืม เล่นเล่นเล่นเลย
แมงวันปล่อยก่อนปล่อยก่อนเรามัดหัวก่อน เรามัดหัวก่อนทุกคน
ถูแล้วป้าถูแล้ว
ปะถูแล้วปะถูแล้ว ทุกคนเดี๋ยวเรามัดหัวมันก่อน เพื่อกันราดย้ายมันรูด เฮ้ย
ไหนอะ เดี๋ยวอยู่บ้านมึงมาดิ
กันราดย้ายมันรูด
ไม่น่ามีเลยก่อน ทำเอา
เอาว่ามึงทำก้อนเลยเนาะ
เออได้ได้ได้
เรียบร้อยได้แล้วมั้งเลย อืม โอเคทุกคน
มาเอารถจับโลละเดี๋ยวมันเก็บกันไหน
เดี๋ยวเรามัดตรงนู้นกับมัดตรงนี้
เราต้องรถแล้วผ่านเครื่องลาเลย เห็นมันบอกให้มาว่าเราเรามาเปลี่ยน
ไม่รู้
เอาเครื่องมาเป็นน้ำรอนะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้มัด
ได้ไหม
มัดเชือกดีกว่าน้องวันเนาะติดปลาเทปไม่ผ่านนะทุกคนมาเงี้ยก่อนนี้มัดเชือกดีกว่านะว่าปลาเทปแต่ตรงนี้ไม่ไม่ค่อยรอดกว่าในนะ
เชือกอยู่วะ เหมือนจะก็ติดผม
แต่ปลาเทปนี่ในหน้าทางแล้วอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคน
อย่าเหยียบอย่าเหยียบว่างมันนะ
ฉะนั้น ไม่เหยียบไม่เหยียบเพราะมันเห็นเรามากไม่ต้องกลัว แต่ของอย่างนี้เหยียบตุ้งหมดแล้วหมดเลย
อะไร
อ่าทุกคนโอเคทีนี้มึงเห็นก็เอาเชือกมาแล้ว ทีนี้มึงก็จะมัด มัดกับตรงนี้นะ เล่ทรงไม่น่าได้เล่นนะตัวนี้นะ
ก่อนปีนอยู่ได้ไหม
มาเดิน
ใช่
ทำคนเดียวเหลงคนเดียวมั่วคนเดียวเดียว
มันตื้อลาว
วิดไปหลาวเลยนี่ วิดไปหลาว
วี ไอ พี ลาว
ฮะ
วี ไอ พี แล้วเหรอ
มาน วี ไอ พี วิดไปหลาวนี่
บางเลยแล้ว
ไม่ใช่ง่ายกันลงมาเด้อ เล่มันง่ายคิดตั้งมัน มันรูดอันนี้พี่ก็ใช่ไหม อืม มัดกันตายไปเลยวางมาเลย เอพีบีกัน นี่เห็นไหม มีการเอาเชือกออกว่าตัวเองกันนะ วี ไอ พี รูดนะ อืม อืม โอเคทุกคนมัดฝั่งนู้นเสร็จแล้วมัดฝั่งนี้ อ่านั่นล่ะ
ไป
มังว่าน
ว้าว
ช่วยเร็ว ไม่ช่วยไม่ได้เลยมังว่านเออ มังว่านอ่าเหยียบตรงกลางนั้นดันนั้นขึ้นดิ เหยียบตรงกลางนี่ไหมใช่ใช่มังว่านมาเหยียบตรงนี้เลย
เอา
ไม่ช่วยไม่ได้แล้ว
เออแล้วก็ดันนั้น ไม่มังว่านดันตรงนั้นขึ้นเลยได้ไหม ไม่นะ
เดี๋ยวมาเร็วช่วยไม่ได้
เออนั่นนั่นเลยมังว่านใช่ใช่เดินไปเลยเดินไปเลยเอออันเลยมังว่านอ่ะฟาดมาเลย ยังมังว่านอยู่ทั้งคนไม่ต้องกลัว เงี้ยตู้ได้อยู่แล้วทุกคน
ตัวเต่าติ้ง
แล้วทิ้งเลย ไม่น่าขึ้นนะวันนะ
ขึ้นกันนึงเบาเป้าขึ้นมายาวๆฮะ
แต่มันพังไหมวันนะ ฮะ
ลงเพลงครับ
ไม่หักเมื่อวาน ระดับบังเอียดเรามักสวย
ไม่ค่อย อ๋อ
มันรูดเลยเมื่อวาน
ลูก
ตกตะปูวางมาแล้วเดี๋ยวตกบังเอียดมามีตะปูไหม
ไอ้พี่
ลำเองนะเมื่อวานปล่อยเลยดิ
รู้ปะเลย
จริงเหรอ
เออ
หยุกเลยไหม
หนอหนอหนอ
เออเอาปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลยเดี๋ยวดึงนี่เดี๋ยว เอามาเล็กเล็กเล็กออกไป เอาไปเลยวันเอาไปเลยท่านแรงวัน ใจเปื้อนให้มาอ่าน้องวันนะ อ่าน้องวันอ้าว
มาเชียงเลยกันตายเท
ใช่
เทเลยเออน่ะเออ
อ๋อเวลาไหม ป้าน้องวัน
ของผม
สรุปสุดท้าย น้องมาดเป็นไงทำได้ ห้าเดียว ทุกคนแป๊บนึงนะ เนี่ยแก้เสร็จแล้วทุกคนไม่ยากเลยเห็นไหม นี่ห้าวเดี๋ยวมีไปบวยน้องๆนี่ตัวนี้ ขึ้นโรยแล้วเจอ นะ เอ้ยเหนื่อยนี่เจอ มึงเหยียดนี่เหนื่อยเลยแนว รอสวยหน่อย
อันนี้เนี่ยตาเลยตรงนี้เดี๋ยวจะไปเป๊ะเลย
โอเคทุกคน
ไปเป็นแล้วก็วัด ไปเป็นไหนที่นี่
ทุกคนสุดจัดไปเลยตัวนี้ มันน่าจะขึ้นโรยแน่เลยทุกคน โอเคเป็นยังไงบ้างเสร็จแล้วมาด โอ้โหมาด จารังเกา เอฟซี จัดตึก ยังเห็นมัดในนี้ใหม่ดีกว่าตรงนี้ไม่ผ่านเลย ต้องมัดไอ้ทุ ไอ้ติดไอ้นุกันดู ไม่พื้เดี๋ยวเงินมัดเชือกเอาเองนะ โอเคทุกคน เป็นไงบ้างตัวนี้ ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวนี้ขึ้นไม่ขึ้น เดี๋ยวเงียดลง อี พี สองให้ เพราะ อี พี แรก หรือว่าเงียดพาไปไว้ในช่องนู้นดีกว่า
ตัวที่กี้รถไปวะ
แรกก่อนถ้าเงียดลงช่องนู้นน้องๆตามไปในช่องนู้นนะเดี๋ยวถ้าเงียดลงช่องนี้น้องๆก็เลยช่องนี้นะโอเคนะ ฉะนั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์เกม subscribe และพบกับบังเอียดเซียนว่าวหมุนจิ้วจิ้วในมานี้นะทำมันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ